ข้อ9นะครับ ให้สมการมานะครับ แล้วก็มีตัวแปร a อยู่นะครับให้ถามว่าค่า a กำลังสองเท่ากับเท่าไหร่นะครับ ก็คือให้เราแก้สมการนะครับ หาค่า a ออกมานะครับ เราจะเห็นไหมครับว่ามี a เยอะแยะอยู่เลยนะครับ เราก็คงจะไม่ หาคอรนอของมันแล้วก็คูณนะครับ เพราะว่านี่มันมีจุดๆๆอยู่ก็แสดงว่ามันมีเยอะแยะเลยนะครับ มี pattern ของมันเป็นแบบนี้ pattern มันเป็นยังไงครับ เห็นไหมครับ pattern ของมัน a 2นี่มันคืออะไรครับ2นี่ก็คือ1คูณ2นะครับ เราดู pattern มันนะครับ6นี่ก็คือ2คูณ3นะครับ12นี่ก็คือ3คูณ4นะครับ มันก็คงเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ตัวต่อไปก็เป็นอะไรครับ4คูณ5นะครับ ไปเรื่อยๆ อย่างนี้บวกไปเรื่อยๆ จนถึงตัวสุดท้ายนะครับ ก็คือ a ส่วนด้วย อะไรคูณกันครับ เลขติดกันเห็นไหมครับว่ามันเป็นเลขติดกันค่อยๆเพิ่มขึ้นทีละ1ทีละ1เรื่อยๆนะครับ ตัวสุดท้ายก็ต้องเป็นอะไรครับ9คูณ10นะครับก็จะเป็น pattern มันก็คงจะเป็นแบบนี้นะครับ เท่ากับ a ลบ2นะครับ ทีนี้เราก็จะ ใช้ความรู้นะครับ เรื่องของการ เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเศษส่วนนะครับ ถ้าครูมีเศษส่วนนะครับ ที่มันเป็นเลขติดกันนะครับ เป็นเลขติดกันนะครับคูณด้วย n บวก1นะครับครูสามารถเปลี่ยนเป็นผลต่างได้นะครับ เปลี่ยนเป็น1ส่วน n ส่วนลบด้วย1ส่วน n บวก1อย่างนี้นะครับ เพราะว่าคอรนอมันก็คูณกันถูกไหมนะครับ พอมันเอาขึ้นไปลบกันมันก็เหลือ1อยู่ดีนะครับนี่ก็คือ เราสามารถ จัดรูปมันใหม่นะครับ ให้อยู่ในรูปผลต่างนะครับเพราะเดี๋ยวผลต่างเนี่ยมันก็จะตัดกันไปนะครับ สมการแบบนี้เราเรียกว่า สมการที่เป็นแบบ telescopic series นะครับ telescopic ก็นักเรียนก็แปลว่าอะไรครับ ไอ้กล้องดูดาวถูกไหมนะครับเป็นไงครับ มันยืดยืดหดหดได้นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราใช้การลดรูปนะครับ การเปลี่ยนให้เป็นรูปจากผลคูณเปลี่ยนเป็นผลต่างนะครับ มันก็จะมีการตัดกันไป มันก็จะลดรูปลงมานะครับ เหมือนเรายืดกล้องดูดาวแบบโบราณนะครับ กล้องส่องดูดาวสมัยก่อนนะครับ ยืดยืดหดหดได้นะครับ เราก็เลยเรียกอนุกรมแบบนี้นะครับ เราเรียกว่าเป็นอนุกรมแบบ telescopic series นะครับ นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้สามารถ ทำไงครับ ครูดึง a นะครับ เป็นตัวประกอบร่วมออกมาให้หมดเลยนะครับ มันก็จะกลายเป็น 1 ส่วนด้วย 1 คูณ2นะครับส่วนด้วย1คูณ2ก็สามารถใช้ ลดเปลี่ยนเป็นรูปผลต่างได้นะครับก็เป็น1ส่วน1ลบด้วย1ส่วน2นะครับอันนี้ก็1ส่วน2ลบด้วย1ส่วน3นะครับไปเรื่อยๆนะครับจนตัวสุดท้ายก็เป็น1ส่วน9ลบด้วย1ส่วน10นะครับ ก็อยู่ใน สมการก็จะเป็นแบบนี้นะครับฉะนั้นมันก็อันนี้ลบ1ส่วน2ก็จะบวกส่วน2ก็จะตัดกันไปเรื่อยๆนะครับจนสุดท้ายเหลือตัวแรกกับตัวสุดท้ายนะครับก็จะได้1ลบด้วย1ส่วน10นะครับคูณอยู่กับ a นะครับ เท่ากับ a ลบ2เห็นไหมครับว่ามันลดรูปได้นะครับ ลดรูปได้ที่เหลือก็ง่ายแล้วก็แก้สมการนะครับตรงนี้ก็ลบกันก็เหลือ9ส่วน10นะครับ9ส่วน10 a นะครับเท่ากับ a ลบ2นะครับก็แก้สมการต่อนะครับ แก้สมการต่อทำไงครับ ก็นี้ดีกว่านะครับลบด้วย9ส่วน10 a ทั้งสองฝั่งนะครับก็จะง่ายกว่านะครับก็เหลือ a ส่วน10นะครับเท่ากับ2นะครับเท่ากับ2เพราะฉะนั้น a ก็ต้องเท่ากับ20นะครับ a ของเราก็เท่ากับ20นะครับแต่โจทย์ไม่ได้ถามหา a นะครับโจทย์ถามหา a ยกกำลัง2นะครับโจทย์ถามหา a ยกกำลัง2เพราะงั้น a ยกกำลัง2ก็ต้องเท่ากับ20ยกกำลัง2นะครับเท่ากับ400นะครับข้อนี้ก็ตอบ400นะครับ ก็โจทย์ทั้งหมดก็เป็นอย่างนี้นะครับ